สวัสดีครับ อ่ะมาท่องเที่ยวกันกับ ที่ใครที่มันชาแนล ถนนเส้นทางเส้นทางสายใหม่นะครับเส้นทางสายใหม่นะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์ เส้นนี้สวยนะครับ เส้นทางสายนี้เส้นสวนทางสวยมากนะครับขากลับแต่เมฆวันนี้นะฝนมันจะครึ้มฟ้าหน่อยหนึ่ง มันเมฆเยอะหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าเส้นทางก็ยังสวยเหมือนเดิมนะ ทางสี่เลนนะครับสายเชื่อม นั่นนะครับสะพานมิตรภาพนะ จากเหนือจะโดดอีสานนะครับเส้นเนี้ย หลังจากที่เรากลับจากงานไหลเรือไฟนะ ไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมครับมันไม่มีที่พักนะครับรถก็ประมาณสัก ไม่แสนก็น้อยแสนนะครับรถเมื่อคืน หาที่จอดไม่ได้นะที่จอดคันละสองร้อยบาทนะ <laughs> ยังแย่งกันจอดเลย <laughs> คนนี่โอ้ ผมว่าถ้าไม่ต้องโอเวอร์เกินประมาณเป็นล้านเลยนะครับ เป็นล้านคน สนุกสนานครับเรือไฟเมื่อคืนก็สวยงามนะ ก็กลับนะครับตอนเมื่อคืนได้มานอนที่มุกดาหารก็เดินทางกลับในช่วงนี้ ก็เลยให้ดูนะครับเส้นทางตรงนี้ก็น่าสนใจนะใครไม่มานะตรงเส้นทางนี้นะก็รีบมาดูซะ <laughs> มันจะกำลังสวยครับสองข้างทางนี่เต็มไปด้วยป่ายาง ป่าไม้ยังเป็นธรรมชาติสวยงามอยู่นะครับ เส้นนี้ก็เรียกว่าเส้นเขาขาด คนจะมาทำคลิปบ่อยๆนะ นะทำคลิปบ่อยๆเดี๋ยวก็ถึงนะครับเส้นตรงเนี้ยนะครับ เดี๋ยวจะทำจะถ่ายให้ดูนะตรงเขาขาด ตัดภูเขาก็ภูเขาไม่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 สูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันภาพสวยตรงนี้ เส้นทางตรงนี้นะครับ ถ่ายให้ดูท้องฟ้าสวยๆนะครับ บรรยากาศอย่างนี้นะครับเรามีเวลาว่างก็พักผ่อนช่วงปิดภาคเรียนหรือปิดพักผ่อนปิดงาน วันหยุดนะครับก็มาเที่ยวกัน ที่มุกดาหารในแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับที่กาฬสินธุ์เช่นกัน ในเมืองกาฬสินธุ์นี่แหล่งท่องเที่ยวเรื่องเอ่อเรื่องวัดนะครับสำนักงานวัดสวยๆนี่มีเยอะนะครับ อ่า แถวแถวไปที่ถ้ากดถาม Google ดูเนี่ยจะรู้ว่ามีวัดอะไรบ้างมีวัดภูข้าวเนี่ยถ้าใครไม่เคยไปก็ไปซะ นะครับ มีนกยูงเยอะที่สุดนะครับมีพระนอน อ่า มีเจดีย์ไม้เจดีย์สวยงามนะครับ มีศาลาการประเรียนหรือโบสถ์นะครับไม้โบราณมากมายเลย วัดภูสิงห์พุทธวาสอย่างเงี้ยนะครับที่สหัสขันธ์ แหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับก็ไปนะครับที่กาฬสินธุ์ ไดโนเสาร์อย่างเงี้ยนะครับ พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่มาตรฐานที่สุดนะครับของประเทศไทย ของแถบนี้นะครับ น่าจะเป็นของโลกด้วยซ้ำไปนะครับ ที่กาฬสินธุ์เขื่อนลำปาวก็เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่สวยงามมาก ผ่านเส้นทางนี้แหละครับ เส้นทางสาย มิตรภาพเส้นนี้แหละครับสี่เลนนี่แหละนะกดดูแล้วก็จะผ่านกาฬสินธุ์ด้วย ถึงกาฬสินธุ์ก็กดเที่ยวดูนะครับเที่ยวกาฬสินธุ์ สักวันหนึ่งหรือสองวันเนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆนะครับเส้นนี้ก็มาพักที่มุกดาหารแล้วก็ต่อที่ นครพนมแล้วก็ต่อที่หนองคาย ไปหนองคายบึงกาฬหนองคายอุดร ขอนแก่นนะครับหรือว่าจะข้ามไปฝั่งประเทศลาวได้เลยสะพานมิตรภาพก็มีสองสามเส้น สองสามเส้นนะครับตัวมีที่มุกดาหารที่นครพนม ที่จังหวัดเลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวนะครับสวยงามไหมครับ ท้องฟ้าสวยงามมีภูเขา ถนนโล่งครับวิ่งสบายนะครับ นี่นะครับเป็นเส้นทางที่อยากให้พวกเรามาเรียนรู้นะครับ มาเห็นกัน รักการท่องเที่ยวและท่องเที่ยวอย่างเนี้ยเที่ยวอย่างประหยัดนะครับก็เอารถส่วนตัวไปดีที่สุดนะครับ ขับรถไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะครับ มีตังก็จอดนอนโรงแรมไม่มีตังก็กางเต็นท์นอน <laughs> อาหารก็ห่อไปกิน <laughs> นะครับนี่ก็ การใช้ชีวิตในยุคนี้นะครับต้องรู้จักเลือกใช้ว่าจะใช้ยังไงให้มีความสุข ถ้าหากว่าเราทำตัวเองให้มีความทุกข์ทำยังไงก็ไม่มีความสุข อย่าคิดว่าตัวเองเดี๋ยวมีตังก่อนค่อยไป เดี๋ยวพร้อมก่อนค่อยไปนะครับมันไม่มีหรอกครับความพร้อมกับความกับการมีตังค์เนี่ย มันมักจะไม่มาเหมือนกันนะครับมันจะมาคนเวลาคนละเวลา พอมีตังก็ไม่พร้อมพอพร้อมไม่มีตังค์ <laughs> นะครับก็ ดังนั้น จังหวะไหนดีที่สุดก็คือจังหวะที่เราตัดสินใจที่จะไปที่จะทำ ถ้าเราตัดสินใจที่จะทำที่จะไปแล้วมันทำได้ทุกอย่างนะครับไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีความพยายาม เส้นทางนี้กำลังนะครับเข้าทางโค้งสวยงามนะครับ ถนนเรียบคุณภาพโอเคนะเส้นทางนี้นะครับ อีกสักหน่อยนะครับก็จะเข้าตรงช่องที่สวยถนนที่สวยที่สุด ของเส้นนี้นะครับ คนหลายคนมักจะเห็นคลิปมักจะเห็นใน แอปต่างๆนะแอปโซเชียลนะต่างๆนะจะเห็นเลยทั้ง TikTok เอ่ยทั้ง Reel เอ่ยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะก็จะเห็นนะเส้นทางนี้ก็จะทำบ่อย ช่องวันนี้ก็มาดูของช่องทีใครที่มันชาแนล ไม่ยาวนะก็เราก็ทำคลิปสั้นๆยาวๆบ้างอาจจะยาวไปหน่อย แต่บรรยายให้เห็นนะครับมีขึ้นเขาลงเนินนะครับถนนเรียบ ปลอดภัยนะครับเส้นนี้ มากลางคืนก็ปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะความปลอดภัยมีสูงครับเส้นทางนี้แต่ก่อน เหมือนสมัยก่อนเนี่ยเป็นเส้นทางตรงนี้นะครับพื้นที่สีแดงนะ <laughs> นี่สีแดงนะครับสมัย มีผกคนะครับเส้นทางนี้ก็ในบริเวณนี้นะครับจะเป็นพื้นที่สีแดงสีชมพู นะ แต่ทุกวันนี้อยู่ได้อย่างสบายนะครับเหนื่อยที่ไหนก็จอดที่นั่น มีปัญหานะครับความปลอดภัยสูงครับภาคอีสานเรา ประเทศไทยนะโดยเฉพาะภาคอีสานนะ เพื่อนๆที่มาจากต่างภาคนะ มีเพื่อนที่มาจากภาคใต้เขาบอกโอ้อิจฉาคนอีสานจังเลยนะ พักที่ไหนก็ได้จอดรถที่ไหนก็ได้ ไม่เหมือนที่อยู่บ้านเอ็งเหมือนอยู่บ้านเขานะครับอยู่ภาคใต้เนี่ยอันตราย ถ้าจะจอดรถข้างทางเนี่ยไม่ได้นะ ต้องไปจอด ต้องจอดปั๊มน้ำมัน หรือโรงพักเขาบอกถึงจะปลอดภัย แต่ทุกวันนี้ก็คงจะ ไม่ต่างกันเท่าไหร่มั้ง <laughs> ภาคอีสานก็ จอดข้างทางก็ระวังหน่อยนะครับก็ดูพื้นที่ตรงไหนมันสว่างสว่าง ถ้าเปลี่ยวนักก็อย่าเพราะว่ามันมีพวกติดยาพวกอะไรนี่เยอะอันตรายเหมือนกัน เมื่อมันไม่เหมือนกับสมัยก่อน ทางสวยงามนะครับ สวยงามสวยงาม หลายตังค์ ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับนี่จะถึงแล้ว ถึงช่องเขาที่สวยที่สุดแล้วก็เดี๋ยวไปถึงทางแยกนะ ทางแยกนะครับเขาลูกนี้นะ เราก็จะถึงทางแยกทางเบี่ยงเข้าเส้นเก่ากับเส้นใหม่นะมันจะเชื่อมกัน จากจุดนี้ไปนะ อ่านะครับนะ ป่าสวย รถที่มาจากการท่องเที่ยวเมื่อคืนเนี่ยนะ <laughs> จอดกินอาหารตามข้างทางเนี่ยเต็มเลยครับ ก็บางท่านก็ ไม่ได้ที่พัก บางท่านก็ได้ราคาถูกก็ไม่มีอาหารเช้า อย่างพวกเราก็โชคดีหรือโชคร้ายก็ไม่รู้แหละนะครับได้นอนโรงแรมห้องคืนละพัน <laughs> ไปพักก็ตอนตีสี่ตีสามนะเช็คอินตอนตีสองกว่า อาบน้ำท่าเสร็จก็ประมาณสักตีสาม จะได้นอนแล้วก็ตื่นทานอาหารเช้า ประมาณสามโมงกว่าเกือบสี่โมง ใช้เวลาพักไม่กี่ชั่วโมงนะก็จ่ายเป็นพัน ในช่วงเทศกาลเนี่ยต้องจองล่วงหน้านะครับอย่าลืม ถ้าใครจะมาเที่ยวต้องจองล่วงหน้านะครับ ก็คิดว่ายังไงก็มีที่นอนไม่มีนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนม เพราะว่าพี่น้องฝั่งโน้นเขาจะมาเที่ยวนะครับเต็มเลยครับพี่น้องป้ายทะเบียนสีเหลืองนะครับทางโน้นเต็มเลยนะครับ ครึ่งต่อ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะ อ๋อ คำนวณผิด <laughs> ถึงว่าถึงแล้วเมื่อกี้ เนี่ย กะระยะผิด กำลังจะเข้าตรงนั้นเหลืออีกนิดนึงนะครับเขาลูกหน้านี่ใช่เลย สังเกตไหมครับถนนเรียบ ถนนเรียบ ก็ ประเทศไทย การลงทุนการจราจรเยอะนะ ถ้ามันเป็นสมัยก่อนเนี่ยทาง ดินลูกรังเนี่ยโอ้ยคงดูไม่ได้นะครับ โชคดีนะครับถึงแล้วนะครับถนนที่ช่วงนี้ที่สวยนะ สวยแล้วครับตรงนี้
จอดเต็ม
คนก็จอดนะครับถ่ายภาพ ตอนที่ทำใหม่ๆนะยิ่งโอ้ยไม่ใช่ธรรมดาแต่เดี๋ยวนี้ก็น้อยหน่อยแต่ก็ยังไม่มีก็ยังมีทุกเห็นบ่อยๆนะ เห็นบ่อยๆนะครับนี่ถนนสายนี้นะให้ดูเลยครับ สองข้างทางก็เป็นหน้าผา หน้าผานะครับหน้าผาถ่ายเซลฟี่กันนะครับเป็นจุดพักแหล่ง ท่องเที่ยวกัน ทั้งกลุ่มมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ <laughs> ก็ถ่ายทำคลิปกันนะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่จอดนะ โอเคนะครับนี่ก็เห็นครับ กลุ่ม บิ๊กไบค์นะครับพวกรถซีนะครับมาจอดถ่ายทำ อยากคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็พบกันในคลิปหน้าที่ใครที่มัน Channel อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยเด้อครับสวัสดีครับ